ขอเชิญร่วมงานสมโภชพุทธภิเษกพระพุทธเมตตามหามิ่งมงคลอุดมโชค หลวงพ่อใหญ่วัดหัวเวียง และทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดหัวเวียงรังสี ตำบลท่าพนม อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มีนาคม 2567 วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตลอดวัน เช้า เวลา 8 นาฬิกา แห่องค์จำลองพระพุทธเมตตามหามิ่งมงคลอุดมโชค พร้อมด้วยพุ่มผ้าป่า จากหน้าวัดพระธาตุพนม มายังสถานลานธรรมวัดหัวเวียงรังสี และทอดถวาย เย็น เวลา 19 นาฬิกา พระสงฆ์ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ พระมหานาค สวดพุทธาภิเษก พระเถราจารย์นั่งปรกอธิษฐานตลอดคืน วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญตักบาตรบริเวณรอบองค์พระพุทธเจ้าใหญ่ และถวายผ้าป่าสามัคคี สามารถร่วมบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสิน หมายเลขบัญชี 020-226-594-404 ชื่อบัญชี วัดหัวเวียงรังสี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ พระครูวรธรรมรังสี โทร 084 334 8206 23-24 มีนาคม 2567 นี้ ต้องไม่พลาดโอกาสสร้างบุญใหญ่ สมโภชหลวงพ่อใหญ่วัดหัวเวียง และทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดหัวเวียงรังสี อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม